ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปวิวัฒนาการ
เข้าสู่ วิวัฒนาการเบ
ของ brainrot เย
ลอด เย้
กัดกัด้กัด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 เอ้าว่าแต่ครั้งแรกที่เราเคยเล่นเป็นทุงทุงซาร่าไม่ใช่เหรอร่างแรกอ่ะ
เขาอัปเดตเขาเอาออกไปแล้ว
เขาอัปเดตไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆว่าทำไมถึงเขาเอาออกนะตอนแรกเราจะเป็นร่างแรกที่จะเป็นทุงทุงซาร่าโอเคร่างแรกเราเป็น
บูบัตตี้ลูก ตาละเลี้ยวตาละเลอ
ตาลาเลวตาลาล่าเราต้องไปกัดแอปเปิลก่อนเราต้องไปกัดแอปเปิลก่อนร่างแรก
อุ้ยได้ปุ๊บ อุ้ยจะตายเอา
อุ้ยเกือบตุยแน่เพื่อนๆเราเป็นร่างแรกก่อนเป็น
นี่ นี่ได้หมดได้ปุ๊บบัตตี้
ตาลาเลวตาลาล่ากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น
เอ้ยเอ้ยตา
<laughs> อ้าวเปิดเสียงหน่อยได้ไหมเปิดเสียงตาลาเลวตาลาล่าเรากดได้ไหม
เอื้อ
อ่า
ได้ได้เดี๋ยวกดให้
ได้ได้กด
Trallallero trallallà.
อ่าเราต้องกัดแอปเปิลก่อนนะเพื่อนๆ
เพื่อนๆดูนี่นะกัดก่อน ได้แล้วกัด
Bombardiro crocodilo.
อุ้ยไปกัดแอปเปิลกัดแอปเปิลก่อนนะยังไม่เห็นกัดแอปเปิลเลยโอ้ยตอนนี้เป็นจระเข้เครื่องบินชื่อว่า
แล้วกัดแล้ว บุมาดีลูกโคเลย
บอมบาริโลโคโคดิโด กัดอะไรเนี่ยลูกเจี๊ยบ
อุ้ย
กัดลูกเจี๊ยบครับ
อุ้ยจะก่อน
น้ำโปรดว่าแต่บันทึกหน้าจอหรือยัง
ได้ชิมแปนซีแล้ว
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
อุ้ย ชิมแปนซีว้าวอุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้
นั่นมันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกเลยนะลำโพงอ่ะชื่อว่าอะไร
ฮอตปอต Wi-Fi Wi-Fi ตัว Wi-Fi โทรศัพท์
<laughs>
hotspot hotspot
มันเหมือนอะไรชื่ออะไรแต่ก่อนเนี่ย
hotspot hotspot
ที วี ดี Toilet เลยอ่ะ เป็นโครงกระดูกอุ้ยหูรถสิบล้อ
พี่ปื้ม ไฟรถไฟ
รถสิบล้อรถไฟ
อันนี้น่าจะเป็นรีบอสหลายอย่างมากนี่ดูดิ
โอ้น้องโปรดมีชีสด้วยก็คืออุปกรณ์เสริมนะทุกคน
ชีส ใช่อุปกรณ์
โอ้แล้วก็เราสามารถสุ่มไข่ด้วยนะนะ
Burr baloni lulilolli.
ได้แล้ว
อุ้ยพี่ปื้มเป็นชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะ
อูดหรือมานุนีลูลีเลย
บึ้มบึ้มปัตปิมบึ้มบึ้มปัตปิมก็เป็นตัวสัตว์
Brr brr patapim.
เบงเบงมาดาเบงพี่เพื่อนเพื่อน่ดูโอ้ดินดินดินนุ่น
นี อุ้ย ตัวส้ม นี้เพื่อนๆ
Udin din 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 dun, madin ud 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 udin ud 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 udin ud udin din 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 dun,
จำได้ไหม อูดินดินดินดุน เราเคยทำคลิปนี้ แล้ว พี่ปื้มเป็นอูดินดินดินดุนแล้ว
เฮ้ยเจ็ดลีลีลาลีลา
liri li la la.
ว้าวด่านแรกตัวสุดท้ายเราจะตีบอสก่อนนะครับตีบอสบอสตีบอสลีลาลีลา
มาดิ มาดิมาตีบอลแล้ว มา
ลีลาลีอาอ้าวอุ้ย
ไปชนะแล้วไป
ชนะแล้วเราเข้าเลเวลแปดปุ๊บเราจะเข้าด่านที่สอง
ไปแล้วลีลีลีลาลีลา
ด่านที่สองร่างแรกรู้ไหมครับเพื่อนๆตัวอะไรต้องเป็นวิวัฒนาการต่อไปอุ้ย
โอ้นี่นี่นี่
จระเข้ชีส
เร็วเร็วโปมาตี
อุ้ยตัวพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันนี้
เดี๋ยว
Bombombini gusini.
บอมบอมบินีคูซีนีโอ
เรียบร้
้
อย
ได้กล่องทองกล่องทองเราสามารถเปิดให้เป็นอะไรนะครับ
อย่างอื่นได้
เป็นอุปกรณ์เสริมให้กับเราได้นะเราไปสุ่มนะใช้วิธีการสุ่ม
โอ้สุ่มแล้ว
นี่ตอนนี้พี่ปื้มตีแพนด้าแดง
อุ้ยได้ชีส
โอ
ได้ชีสอีกแล้วชีสเพิ่มแล้ว
้ น้องโปรดได้ชีสด้วยนะ โอ้ยได้ตัวตัวแรกยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเลยตัวแรกชื่อว่าอะไรครับ
Ballerina cappuccina. Pippi Poppa.
บิบิโปปะ
Pippo Peppe.
พี่ ต่อไป
Ballerina cappuccina.
บาเรรีนาคาปูชิน่าแม่รถเคยเป็นแล้วนะครับตัวนี้เพื่อนๆจำได้ไหม
นี่นะ มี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  เพื่อนๆอาบัตตุนตุนดีดา
ต่อไปร่างต่อไป
Boneca Ambalabu.
บอดิก้า
โบเนกาแอมบราบ
บอดิก้าอัมบาอัมบาลา
ู อุ้ย บักพี่ปื้มเป็นบักเมื่อกี้ตัวสีขาวเลยอุ้ยตีฮิปโปเลยตีหมูเด้ง
โอ้ยน้องปวดเป็นอะไร
อุ้ยตัวแรกนี่นะ
Cravellino Cecci.
กาโบลีโกเจก เราเขามีชื่อบอกเลยนะกด
เฮ้ย
ชื่อได้ไหมกาวิโลโนคิโชโรชิโน
Cravellino Cecci.
ต่อไปเป็น วัว
La vacca
เฮ้ย
ลูกโลกแล
Saturno
จระเข้สตูเล
้ว
Saturnita.
สตูจระเข้
อ่า
จระเข้มาแล้ว
จระเข้ชีสมาแล้วน้องปพี่ปื้มแล้ว
เอ้ ย
เร็วเร็วเร็วอยู่ไหนจระเข้ชีส
โอ๊ย เอาฮอตปอดมาตีอะไร
โอ้ย โอ้ได้ของเยอะมากเพื่อนๆเป็นช่วงกิจกรรมและก็เทคนิคพิเศษนะครับ
ต่อไป
เล่นวันเสาร์อาทิตย์เราจะได้คูณ
Ganganzelli Trulala.
คูณดาว
ขอตัวพิเศษเถอะ
พิเศษเนาะเป็นคูณสองนะครับเพื่อนๆ
ไม่มีเพื่อนๆอันนี้โหดไหม
Raccuni cunicuni
โหดมากเลย
อันนี้ใส่โหด
โหดมากเลยครับ
watermeloni.
เฮ้ย
แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงทำให้เราตีแรงเอ้าพี่ปื้มทำไมสัตว์เลี้ยงไม่มีสักตัว
ไปแล้ว
เราใส่สัตว์เลี้ยงหน่อยสิโอ้นี่สัตว์เลี้ยงพี่ปื้มมาแล้วนะครับ
ไปด่านอื่นแล้ว
สัตว์เลี้ยงทำให้เราโจมตีแรงขึ้นมากๆเลยนะเพื่อนๆ
นี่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 แค่ตาที่โบโบเต็ม
อ่าแคตตัสฮิปโปโปเตโมทีเดียว ตายเลยนะนะ
Il cacto ippopotamo.
ได้แล้ว
อ่า เราเป็นแคตตัสฮิปโปโปเตโมตีบอสเลยเหรออึ๊บ โอ้ โหทีเดียว
Il sacro cabrospaghetti mistico.
เพื่อนตัวไหม
เดี๋ยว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 ฟังชื่อพี่ปื้มใหม่นะ เป็นงูแพะนะครับทุก คน
Il sacro cabrospaghetti mistico. Pengu pengu penguino, cocosino.
อ้าวเพนกวิน
เพื่อนเพื่อน
เพนกวิน
เพื่อนเพื่อนนบตีมาทุนเพื่อนเพื่อนนบตีมาทุนตัวนี้เลย
มะพร้าว เฮ้ยน้องโปรดเป็นม้าม้าลายที่เป็น
อ่ะ อ่ะฟันชื่อนะ
ซิเบอร์ซูเบอร์
สิบซีบาซูบาซูบานี่นี่
ต่อไปช้างมะพร้าว
Coco Fanto elefanto.
โอลิโกโกฟันตัวเลฟันตัว
อ้าวช้างมะพร้าวแล้วนะครับเพื่อนๆ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่ตัวอะไรเนี่ย
Orangutini ananasini.
โอลังกุติ
กาน้ำมีขายาวๆคล้ายๆทุงๆชื่อว่าอะไรครับ
อ่า อ่าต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 าฮูล่ะ นี่เป็นอันนี้แล้วพี่จะไปด่านต่อไปแล้ว
โอ้เป็นลิงสับปะรดชื่อว่า
เพื่อนนี่โอลังกุตีเนี่ยนะนี่ นี่
<laughs>
นี่ดูนี่ตีนี่อันนั้นนี่นี่
โอ้
แล้วหมดได้ตัวนี้เลยออ
Bon bon bon.
อุ้ย
Gorrillo. Watermelon drillo.
อุ้ยคิงคอง คิงคองเป็นแตงโมตีคาเมเลียนเลยตีคาเมเลียนก่อนคาเมเลียนไหวไหมครับ
ไปตีบอส
คาเมเลียนไหวไหม
ทิปปี้ท็อปปี้ท็อปปี้ทิปป้า
อุ้ย ชิปปี้ชิปปี้ทีเดียวตุยเลยครับ
Trulimero trulicina.
จูริแมวจูริชิน่า
แมวแมวปลา ตัวเล็กมากเก่งไหมเนี่ย
Zebra zu trippi troppi,
นี่ไปติ๊ก
ทิปรีทอป
troppa trippa.
ตอปี
รี
พี่ตาพี่จะแบบ
ตีแม่ตีแม่เลยลูกตีแม่ลูกตีแม่ทิปรีทอปรีอุ้ยที เดียว
Zebra zubra.
เพื่อน ซีบาซูบาซี
Zebralini.
ซีบาซูบ
นี่
Zib zib zebra,
รา
นี่
อุ้ยน้องโปรดเป็นนกใส่แว่นชื่อ
zebrocini.
ว่าอะไรครับ
Ta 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 ta.
เออ
อ๋อเขาชื่อตาตา
ดูได้
Sahur.
ตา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 ซูโฮซาฮูรา
ดูชื่อนะ
ผ่านด่านกันไวมาก
ฟิลิฟิล่ะ
ถ้าเพื่อนๆเล่นครั้งแรกยังไม่ rebirth นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องใช้เวลาตีสักพักหนึ่งเลยเนาะ
Oi oi oi.
โยโย่โยโย่โย
Oh burrito bandito?
เพื่อนเพื่อน
เอาไปปื้มข้ามข้ามตัวไปหรือเปล่า
เพื่อนเพื่อนคินเดอร์บาโลดูดิ
อุ้ย
จิ๋วเพื่อนเพื่อน
โอกาเล่โอกาล่าตีบอสเลยอุ้ยอุ้ยทีเดียวสองทีสามทีแล้วไอ้ปื้มอย่าเพิ่งเปลี่ยนโอ้เลือดเขาเยอะมากเลือดเขาสี่ทีเลยนะทุกคนอุ้ยได้ได้ของ
เพื่อนเพื่อน
Orcalero,
ด้วย
ได้แล้วโอกา
orcalà.
ได้บัตร
เลโอกลาครับเพื่อนเพื่อน
ได้บัตรตาลาเลวตาลาล่า
เพื่อนนี่จะเป็นยีราฟแล้วยีราฟแตงโม
ยีราฟแตงโมด่านน้ำแข็งแล้วนะครับเพื่อนๆใกล้ถึงด่านที่เราตัวละครเราถึงยัง ยังเลยเนาะ
บาเลนิโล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 
นี่คือด่านน้ำแข็งนะครับ
Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
เพื่อน
เป็นนกใส่แว่นอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
บาเลนิโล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 
เขาใช้ขาถีบเลยอ่ะ
ดูได้ดูนะ
Esvinino bombondino.
โอ
อุ้ยระเบิด
้หมูระเบิ
มาเตล
ด พี่เพิ่มเป็นหมูตัว
Gloro.
มาเต
มา เจ
Frutto drillo.
โลโลโลไป
ล อุ้ยจระเข้แตงโมตัวที่เป็นแตงโมมีเยอะมากๆเลยนะครับ
Frigo camelo, buffo fardello.
เพื่อนๆเยอะเนาะ
ฟิโกคาเมโล
อุ้ย อูฐตู้เย็นชื่อ
ฟิโกคาเมโล
ฟิโก้คาเมโล
Sigma boy.
ซิกมาบอยเป็นเพนกวินซูชิ
ซาลามิโนแควนกวินโน
อุ้ยเพนกวินเหมือนกันเลยมายืนข้างกันหน่อยเรามาเต้นกัน เร็ว
Tic tac toc affammo.
เพนกวินเพนกวินเพนกวินมาเต้นด้วยกันเร็ว นี่น้องโปรดเป็นเพนกวินแดง อุ้ยอุ้ย
ตีแด้ตีพ่อตีพ่อ
อุ้ยปลานาฬิกา
อ้าวพ่อหนูตาย
Salamino pinguino.
อ่านี่เพนกวินใส่หมวกสีแดง
แพนกวินเนมสูลิน
เพนกวินเบคอนหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยอุ้ยบอสพี่ปื้มบอสแปงแปงจุนเนื้อเพื่อนเพื่อน
เพ นกวินเบคอน เนื้อเหรอครับ
พี่ปื้ม
เนื้อ เอไฟ
Gingo balò gingo balì.
บอส พี่ปื้ม
ไปต่อไปแล้วนะต่อไป
นี่บอส
โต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 ซาฮูรา อ่า
ตีบอสแล้ว
พี่ปื้มไปด่านปัจจุบันแล้วพี่ปื้ม
ถึงด่านปัจจุบันแล้วนะครับเพื่อนๆที่พี่ปื้มถึงกำลังเล่นอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ด่านเลโก้แล้วนะครับ
ไอ้กัน พี่กัน
อ่า
ขอตัวขอตัว
โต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 ซาฮูรานะครับที่พี่
ขอตัวพิเศษหน่อย
ตายเลย
ปื้มตีอุ้ย
ขอเปลี่ยนตัวเป็นตัวปัจจุบันได้ไหม
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนร่างสองก่อน
Giraffa celeste.
ตรงนี้วิวัฒนาการตัวต่อไปจะเป็น
Ma te crocodilo, crocodilo ananasino.
อย่าเพิ่งตีนะให้เพื่อนๆดูก่อนทีละตัว
คนละคนดีรอนะ โอ้อย่าเพิ่งตี
เป็นจระเข้สับปะรดนะครับไหวไหม
ไม่ไหวตายเลย
ไม่ไหวตัวต่อไปเลย
Banana conda.
บดาดาคนด่ะ
บานาน่าคอนด้าก็คือกล้วยที่เป็น
Ballerino lololo.
งูเนาะ งูอนาคอนด้า
นี่บาเลติโนโลโลโล
บาริโนแล้วไหวไหม
มา
ไหวไหว
ไหวไหวไหว
เร็วมา
ช่วยกันช่วยกัน
น้องโปรดเป็นมาเตโอ
เรียบร้อยได้
ได้ก่อน
เรียบร้อยได้กล่องหน้า มาเตโอเรา
Matteo!
บักบัก
ถึงด่านที่เรา
บักแล้ว
หลุดหรือเปล่า
มามามา
ไม่หลุดเนาะอุ้ยตัวอะไรน่ารักจัง
Giraffa celeste.
ดีเป็นยีราฟแล้ว
ต่อไปเป็นยีรายีราฟแตงโมแล้วดา
ตอน ตอนนี้
ร่างปัจจุบันแล้วนะ
ตัวตัวปัจจุบันแล้วมาเล่นกันเถอะ
นะต่อไปเลยนะครับอ้าวโอ้พี่ปลื้มตีแรงมาก
นี่เดี๋ยวระบบเป็นเปลี่ยน
น้องโปรดสัตว์เลี้ยงมีกี่ตัวแล้วอ่ะ
มีสามมี
สัตว์เลี้ยงตัวม่วงๆเป็นเดวิลวันนี้คือตัวกิจกรรมนะครับเพื่อนๆ
ขอว่าไปด่านทะเลทรายไปรวมรวมร่าง
อ๋อเราสามารถอัปเกรดรวมร่างสัตว์เลี้ยงเราได้ด้วยนะครับเพิ่มดาวเนาะเป็นวิธีเพิ่มดาวนะเพื่อนๆปะ
ขอตีตัวนี้ก่อน
อ่าตีโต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 ซาฮูราก่อนนะครับเพื่อนๆ
ไปโซนนี้ดีกว่าเผื่อจะมี ตัวนี้นะ คนที่เกิดมา
อ่าเข้าตรงนู้นตรงนู้นอ่าได้แล้ว เราต้องมีตัวประเภทเดียวกันสามตัวนะครับเพื่อนๆอ่าอ้าวรวมร่างทหารเขียววู้เก้าร้อยกว่าเลยนะเพื่อนๆจากเท่าไหร่เองสี่ร้อยกว่า
ใช้ไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้เพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่านะเพื่อนๆ
นี่ฮัตปัดนี่มาสู้กับฮัตปัด นี่เลยเนี่ยเข้าไปกิจกรรม
สร้างปาร์ตี้
สร้างปาร์ตี้
อ้าว อ้าว
ปาร์ตี้หนึ่งคนไม่ต้อง
เฮ้ยยังไม่เห็นบอสคอสปอตเลยไม่เป็นไรตีก่อน
ตี
โอ้
ตีตัวนี้ก่อน
โหสบายมากทีเดียวเลยบอสฮอตปอตเราจะเจอเมื่อไหร่ด่านที่สอง
เฮ้ยชอดจอดจอดสะฮู
มีเวลาทั้งหมดสิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยทุงทุงเทงเทง
ทำไมมันตัวล้มอ่ะ ไม่ใช่
<laughs>
ตอนตอนตอนไม่รู้แล้วล่ะ
โอ
ตอน้ตอนเขาชื่อว่าตอนตอน
ตอนตอนชีรากเพชร
ไม่ใช่ตอนตอนตอนไม่รู้แล้วล่ะ
อุ้ยมาอีกแล้วอุ้ยเหมือนเดิมเลยตัวเหมือนเดิมเลยแต่มีตัวเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆ
อุ้ย สัตว์ เออเขา เขานอนหลับ
เขานอนหลับอยู่ถ้าเราไปใกล้เขาก็จะยืนขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่ะชื่ออะไรนะเจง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 
นี่ไอ้ เด็กตอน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 
อาจารย์ ทางทางทาง
ไม่ ตอนตอนตอนไม่รู้แล้วล่ะ
คาเลนทัง
คาเลนตันมั่ว คาเลนเตอร์คาเลนตันเลย
ภาษาเด็กๆเด็กๆไวมากพ่อไม่ทันเลยอุ้ย
เฮ้ย เตอร์บัน
เตอร์บันเหรอ
เตอร์บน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 
จะให้เขาลุมเลยเหรอน้องโปรดไหวเปล่า
มาดิ ไหวไหว
อุ้ยลูกบอล
ได้ระเบิดระเบิดมีหัวใจเกินใหม่ได้ด้วย
เขาเป็นลูกบอล โอ้มีหัวใจถึงสามดวงนะอุ้ยตีทีเดียวรัวๆเลย
อืมตี
โอ้ตีเป็นกลุ่มเลยเพื่อนๆ
อืม มาดินี่ดิชื่อว่าอะไรนะเนี่ย
ใครใครเปล่า
นี่นี่นี่
เดินไปใกล้ๆหน่อยครับ
นี่นี่นี่
อาเลซิโอ
อาเรซิโอ อาเรซิโอทำไมระเบิดตีสบายมากเนี่ย
ยังไม่เจอตัวเก่งไงครับ
ไม่เจอตัวเก่งเลย
ถ้าเราเวลไม่ถึงเราก็จะไม่ไหวนะ โอเคดันต่อไป
ว้าย
โอ้อาเลซิโอสองตัวเลยนะ
อาเลซิโอระเบิดไหวสองตัวแล้ว
ไหวเนาะ
มาดิมาดิมาดิกันตัวกัน อืมอีกสองตัวเลยอีกสามตัว
โอ้ดันดันดันนี้เยอะนะครับแต่เราเน้นตีเป็นเป็นกลุ่มนะครับเพื่อนๆ
ตอนตอนตอนไม่รู้ล่ะ อืมตอนตอนตอนไม่รู้ล่ะเหรอตอนตอนตอนเหรอ
เราตีเป็นกลุ่มเราก็จะจัดการได้เร็วมากขึ้นนะถึงบอสฮอตสปอตแล้วนะครับเพื่อนๆเรามีเวลาอีกสิบสองนาที
ดูดิ
โอ้ยเลือดเขาลดช้ามาก เหมือนน้องโปรดจะไม่ไหวหรือเปล่า
ไม่หมดไหว
ถ้าเราเดินสมมุติอะเลือดเลือดเราจะหมดแล้ว
มันมา เพื่อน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 มาสองคนได้นะมาสองคนได้นะ
พาวนวิ่งจุกได้ไหม อืม
อยากให้ที่ปุ้มมาด้วยอ่ะ
ถึงได้สี่คนไหมไม่ได้เนาะ
ได้ได้สี่คนกับห้าคนเลย
โอ้สบายเลยถ้าอย่างนั้นอะ
แล้วแบบไม่สบายแบบเนี้ย
ไม่สบาย
เย่เย่แหละดูเลือด
เนี่ยตอนนี้น้องโปรดเลือดเหลือห้าทีเท่านั้นเองนะ
แล้วบอกเกินใหม่ได้ด้วย
อ๋อมีหัวใจถึงห้าดวงถ้าสมมุติเราเกิดใหม่เลือดบอสจะลดไหมครับ
ไม่
มันจะเพิ่ม
เขาจะกลับรีมาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้เราก็ไม่ไหวดิ เนี่ยน้องโปรดเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วอุ้ยน้องโปรด เหมือนจะไม่ไหวเพื่อนทำยังไงดีพี่ปื้มเข้ามาช่วยตอนนี้ได้ไหมไม่ได้ด้วย
จุกเลยจุ
แย่แล้วจุ
กจุก
จุกก็ไม่ได้อ่ะเลือดขึ้นไม่ทันอ่ะ
แต่เขาน้อยแล้วเฮ้ยเราจะตาย
อ่า เลือดเขาเหลือแค่นิดเดียวแล้วเราก็จะตุยแล้วอ่าเดี๋ยวเรามีหัว
ในบทกินไก่โชว์เลย
เรามีหัวใจอีกแค่
สอน
สองดวง
อุ้ย
โอเคอย่าเพิ่งเพิ่มนะ
จะไปแล้ว
โอเคเปิดใหม่เกิดใหม่ได้อยู่อุ้ยเลือดเขาขึ้นนะเราต้องรีบกลับมาตีให้ไว
เต้นให้ที่ปื้มมาแล้วเนี่ย
เพิ่มมาช่วยได้ไหม
ไม่ได้
ไหวไหมอ่ะไหวนะ
ไม่ไหว
นี่เลือดเยอะอยู่เป็นไง
ไม่ไหว
เกิดใหม่ทีหนึ่งแล้วเรามาตีทีนี้เราก็ชนะแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้
ได้เหรอ
ทันไหมหรือว่าจะจ่ายตั้งแต่จังหวะนี้เลยได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่อีกแค่เก้าทีแปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้าสี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งอุ้ยเราจะตุยไหมเย
ศูนย์
Bull bicho bandito trattorito.
้ อู้
แบตเตอรี่ เฮ้ยได้กัน
up up level เลยได้กล่องเขียวสองกล่อง
แบต
เอ้น้องโปรดเป็นรถถอยแล้ว
อาจารย์ตัวไหนดีตัววัว
เดี๋ยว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 กล่องสุ่มก่อนกล่องสุ่มก่อนเปิดกล่องสุ่มก่อน
วัว
อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ไปนิดนึงเปิดกล่องสุ่มสองกล่องอู้ กล่องแรกสีเขียวอ๋อเราไม่ได้เป็นตัวฮอตสปอตหรอ
ใช่
เราได้ร่างฮอตสปอตมาไหมอุ้ย
เป็นแม
หน้ากากอนามัยสองอัน
ไม่ใช่แม่
แมสสองอัน
แบทแมนมาก
สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ
บ๊ายบาย
พุทธลีสีพุท